เชิญพร กาญจนสายะนะคะรุ่นแปด ตอนที่เข้ามาเรียนเนี่ย จริงๆเราเลือกบางแสนเป็นหลัก อันดับหกเรามาติดอันดับห้าประสานมิตรไม่รู้จักเลยแล้วก็ตอนนั้นประสานมิตรยังมี image ของวิทยาลัยครู แต่ว่าพอเข้ามาเรียนจริงๆแล้วเราก็ไม่ได้รู้สึก feel ที่จะเป็นแบบนั้นแล้วก็โชคดีมากที่ว่าได้เรียนที่นี่ ความประทับใจของที่นี่ก็คือความเป็นธรรมชาติ ตึกอาคารชั้นเดียวเป็น courtyard ข้างในมีต้นไม้ฉำฉาต้นใหญ่ มีสนามหญ้าข้างหน้ามีสระมรกต มันเป็นบรรยากาศที่ดีมากแล้วครูก็ยังมีความเป็นครูอยู่มากสูง ความเป็นช็อปความเป็นรุ่นพี่รุ่นน้องมันอบอุ่นมากเพราะว่ามันเล็กๆเมื่อกลับเข้ามาอีกทีนึงมัน มันก็ดีขึ้นนะดีขึ้นในแง่ของความเป็นระเบียบเรียบร้อยความสะอาดระบบระเบียบอะไรดีขึ้นแต่ว่าความรู้สึกที่ดีสมัยก่อนเนี่ยมันก็ยังอยู่ในใจ บรรยากาศดีๆสิ่งแวดล้อมดีๆ ก็ยังอยู่ในใจเสมอถึงแม้ว่าสภาพมันจะเปลี่ยนไปยังไงความเป็นช็อปของเรามันก็ เก็บไว้ตลอดไปได้ ข้อดีที่สุดที่ดีใจที่ได้เรียนมหาลัยนี้ไม่เคยเสียใจเลยที่ได้เรียน ที่ช็อป ถึงแม้จะเป็นตอนสมัยเรียนยังไม่เป็นคณะศิลปกรรมเป็นคณะมนุษยศาสตร์เอกศิลปะ เรียนมั่วๆเรียนมันทุกอย่างแต่ว่านี่คือ เราเราคิดว่ามาถูกทางอาจารย์นารีวางไว้ถูกทางก็คือว่า ออกไปจะทำอะไรก็ได้ คนประสานมิตรทำได้ทุกอย่างทำได้ทุกอาชีพเพราะว่าพื้นฐานเขาสอนให้เราเรียนรู้ ทุกเรื่องทุกทุกมุมแล้วใครพอออกไปจบไปแล้วเนี่ยจะไปเพิ่มความถนัดอะไรก็ไปสรรหากันเอาเอง จบไปแล้วทำอาชีพหลากหลายมากทำโรงงานเซรามิกในสายอุตสาหกรรมทำโรงแรมสายงานบริการแต่ว่ามันได้ใช้ทุกอย่างที่เรียนมาเลยตั้งแต่ออกแบบตั้งแต่วางคอนเซปต์ตั้งแต่บริหารจนกระทั่งจบ บอกไม่ได้ว่าเป็นศิลปินหรือเป็นนักธุรกิจ ได้สองอย่างควบคู่กัน ก็ถือว่าเป็นผลงานของอาจารย์ทุกคนอาจารย์นาลีอาจารย์วิรุณอาจารย์อำนาจก็ จะบอกว่ามันประสบความสำเร็จ ขอบคุณค่ะ